ขาหมูเนี่ยนะคะ มาวาง เราก็จิ้มน้ำซอสสักหน่อยหนึ่งนะคะ วันนี้มาทาน jokbal กันค่ะ เป็นขาหมูต้มของเกาหลีนะคะ ว้าว จานเบ้อเร่อเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีซอสต่างๆ ที่ให้มารับประทานนะคะ เขาก็จะรับประทานแกล้มกับผักค่ะ ห่อผักกันนะคะ คุณป้าเขาก็นำผักมาให้ แล้วก็ตัวกิมจิ Thank you very much. 감사합니다. เมนูนี้เขาเรียกกันว่า jokbal นะคะ วิธีการรับประทานก็คือเหมือนทานหมูย่างเกาหลีนั่นแหละค่ะ เราก็เอาตัวผักมาแล้วก็เอาหยิบขาหมูเนี่ยนะคะ มาวาง เราก็จิ้มน้ำซอสสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ด้วย chili paste นะคะ หรือว่าซอสพริกของเขานะคะพริกตำๆของเขา แล้วก็พวกกิมจินะคะ สำหรับร้าน jokbal หรือว่าร้านขายขาหมูร้านนี้เนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ในศูนย์การค้าเมกาสตาร์ค่ะ อยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟอุนซีโอ ที่อินชอนค่ะ อยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ ดิฉันว่าเส้นเอ็นตรงกระดูกเนี่ยแหละค่ะ ที่อร่อยที่สุด เพราะว่าเขาจะหนึบหนึบกรึบกรึบค่ะ ในความคิดเห็นของดิฉันนะคะ เขาต้มมาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็รสชาตินุ่มนวล แล้วก็ตัวหมูก็นุ่มด้วยค่ะ แล้วก็ตัวไขมันหมูที่มีคอลลาเจนเยอะๆเนี่ย เขาก็จะหนึบหนึบหนับหนับอร่อยดีค่ะ อร่อยเชียวค่ะ ก็เป็นแบบรสชาตินวลๆนะคะ ไม่เค็มแล้วก็ไม่จืดนะคะ มีรสมีชาติ แล้วก็ไม่มีเหม็นคาวหมูเลยค่ะ ในเซตนี้นะคะ เขาก็ให้เป็นซุปกิมจิมาให้เราด้วยนะคะ ไว้สำหรับซดให้คล่องคอค่ะ ดูสิคะ มาทั้งผักทั้งกิมจิทั้งน้ำจิ้มนะคะ เซตนี้ก็อยู่ที่ 31,000 วอนค่ะ รับประทานคนเดียวก็ตกประมาณ 600-700 บาทค่ะ